สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ กรุงไทยเปิดจองซื้อหุ้นกู้ดิจิทัล ซี จี พี บนแอปเป๋าตังมิถุนายน หกสิบแปด นี้ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ เอส ซี จี พี หรือบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัด มหาชน วันนี้มีข่าวน่าสนใจเกี่ยวกับหุ้นกู้ดิจิทัล ซี จี พี ที่ธนาคารกรุงไทยจับมือกับ เอส ซี จี พี เตรียมจะเสนอขายกัน โดยเขาจะขายหุ้นกู้ดิจิทัล ซี จี พี ที่มีอายุเกือบ สี่ ปี คือ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเก้า วัน ซึ่งจะเปิดให้ซื้อกันบนแอปเป๋าตังวงเงินรวมๆก็ประมาณ สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวดอกเบี้ยก็มาแบบคงที่รับผลตอบแทนทุก หก เดือนฟังดูแล้วเหมาะกับคนที่ชอบลงทุนแบบมั่นคงมั่นคงใช่ไหมล่ะ ที่น่าสนใจคือเขาให้สิทธิผู้ถือหุ้นกู้เดิม ซี จี พี สองห้าหก เอ ได้สิทธิ์จองก่อนนะ คือถ้าเคยลงทุนมาก่อนก็จะได้จองก่อนเลยตามสโลแกน จองก่อนได้ก่อน ลงทุนขั้นต่ำก็เริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ก็ลงทุนได้แล้วเริ่มเปิดให้จองช่วงต้นเดือนมิถุนายนปี หกสิบแปด ทางฝั่งธนาคารกรุงไทยโดยคุณรวินบุญญานุศาสตร์ซึ่งเป็นผู้บริหารด้านตลาดเงินตลาดทุนเขาก็ออกมาบอกว่าความร่วมมือครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ลงทุนบนดิจิทัลแพลตฟอร์มของธนาคารเองจุดมุ่งหมายก็เพื่อให้คนไทยเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นและตรงตามเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ ความเจ๋งของหุ้นกู้ดิจิทัลที่ซื้อผ่านแอปเป๋าตังก็คือสามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบเรียลไทม์เลยนะซื้อปุ๊บได้หุ้นกู้ทันทีขายปุ๊บก็ได้เงินกลับมาเลยข้อมูลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นราคาซื้อขายหรือการถือครองก็สามารถดูได้ครบจบในที่เดียวตอบโจทย์สายลงทุนที่ชอบความโปร่งใสและจัดการง่ายมากๆธนาคารมั่นใจเลยว่าหุ้นกู้ดิจิทัล ซี จี พี น่าจะได้รับความสนใจจากนักลงทุน เพราะบริษัทเขามีศักยภาพเยอะมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องแล้วก็นำเสนอบริการด้านบรรจุภัณฑ์ที่ครบวงจร มีทั้งนวัตกรรมและการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืนแบบสุดๆก็สอดคล้องกับแนวทางของธนาคารที่เน้นนวัตกรรมเพื่อสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าและสังคม ทีนี้มาดูรายละเอียดการจองซื้อกันนิดนึงนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถลงทะเบียน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ในแอปเป๋าตังได้เลยเริ่มตั้งแต่วันนี้ส่วนช่วงเปิดจองจริงๆก็ราวๆต้นเดือนมิถุนายนซึ่งเขาแบ่งเป็นสามช่วงด้วยกัน ช่วงแรกคือสำหรับผู้ที่ถือหุ้นกู้ ซี จี พี สองห้าหก เอ อยู่แล้วจะสามารถจองได้ขั้นต่ำที่หนึ่งล้านบาท เพิ่มได้ทีละ หนึ่งแสน บาทวงเงินช่วงนี้ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท ส่วนช่วงที่สองยังเป็นสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ ซี จี พี สองห้าหก เอ เช่นกันแต่รอบนี้ให้เริ่มต้นจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มได้ทีละ หนึ่งหมื่น วงเงินรวมไม่เกิน แปดร้อย ล้านบาท แล้วสุดท้ายช่วงที่สามสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปเลยเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มได้ทีละ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันแต่วงเงินรวมไม่เกิน สองร้อย ล้านบาทและยังเปิดให้จองจนกว่าจะครบวงเงินในแต่ละช่วงโดยทั้งหมดจะจัดสรรแบบจองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อกรุงไทย Contact Center เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ได้เลยหรือจะไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาก็ได้นะ ทางฝั่งของ SCGP เองโดยคุณวิชาญจิตภักดี ซี อี โอ ของบริษัทเขาก็ได้ออกมาพูดถึงการออกหุ้นกู้ครั้งนี้ว่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่บริษัททำการเสนอขายหุ้นกู้ดิจิทัลซึ่งครั้งนี้จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นจากครั้งแรกเพราะเขาให้สิทธิผู้ถือหุ้นกู้เดิม SCGP สองห้าหก เอ ได้จองก่อน หุ้นกู้ในครั้งนี้ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงเหมือนกันเลยและเป็นหุ้นกู้แบบระบุชื่อผู้ถือไม่ได้สิทธิ์ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ตามมาตรฐานที่สำคัญคือเป็นหุ้นกู้ที่คนไทยเข้าถึงได้จริงไม่ต้องรวยระดับร้อยล้านก็ลงทุนได้และที่สำคัญสามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ระยะเวลาลงทุนก็เกือบ สี่ ปีดอกเบี้ยคงที่รับดอกเบี้ยทุก หก เดือนส่วนอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนจะประกาศให้ทราบอีกครั้งในเร็วๆนี้ หุ้นกู้นี้ยังได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับ A ไทย โดยบริษัทเรตติ้งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี หกสิบแปด ซึ่งบ่งบอกว่าบริษัทนี้เขาแข็งแกร่งในตลาดจริงๆมีเงินสดหมุนเวียนดีและเสถียรภาพทางการเงินดีเยี่ยม คุณวิชาญยังเสริมว่าตอนนี้บริษัทก็เดินหน้าตามกลยุทธ์ที่วางไว้เพื่อขยายการเติบโตอย่างมีคุณภาพโดยเน้นไปที่การเชื่อมโยงกับความต้องการของผู้บริโภคในอาเซียนซึ่งความต้องการบรรจุภัณฑ์ยังเติบโตต่อเนื่อง เขายังบอกอีกว่า ซี จี พี เอาเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และ Data Analytics เข้ามาใช้ด้วยนะพร้อมทั้งพัฒนานวัตกรรมต่างๆและประสบการณ์ของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นอีกทั้งยังผลักดัน อี เอส จี ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเต็มที่ การออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ก็จะช่วยเสริมศักยภาพของบริษัทให้เติบโตต่อไปทั้งในแง่กลยุทธ์และการบริหารสภาพคล่องทางการเงินให้เหมาะสมกับการเติบโตระยะสั้นและระยะยาวเลยทีเดียว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ